สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หมอมนูญชี้100วันเดลต้าจะเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง วิกฤตหนักมากเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆกับสถานการณ์การแพร่ระบาดหนักของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยตอนนี้แม้ว่าจะมีวัคซีนให้กับด่านหน้าและประชาชนแล้วก็ตามก็ยังพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดพุ่งสูงต่อเนื่องทุกวันวันนี้ 12 สิงหาคม 64 นายแพทย์มนูญ ลีเชวงวงศ์แพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธได้ออกมาเปิดเผยว่า100 วันข้างหน้าจะเป็น100 วันอันตรายจำนวนคนติดเชื้อและเสียชีวิตจากเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าในประเทศไทยจะเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องต่อให้เรามีมาตรการล็อกดาวน์เข้มข้นแค่ไหนอยู่บ้านก็ไม่สามารถหยุดเชื้อได้บ้านกลับเป็นแหล่งระบาดที่สำคัญที่สุดจึงควรผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์บางอย่างได้บ้างก่อนที่เศรษฐกิจจะเสียหายมากไปกว่านี้ใน100 วันข้างหน้าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่แท้จริงของประเทศไทยอาจเพิ่มขึ้นเป็น35 ล้านคนหมายถึงคนไทยครึ่งประเทศจะติดเชื้อและจะมีคนไทยเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก 30,000 คนคนไทยฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 เข็มแรกแล้ว 16 ล้านคนยังขาดอีก 40-45 ล้านคนวิธีเดียวที่จะลดจำนวนผู้ป่วยหนักเข้านอนโรงพยาบาลและลดจำนวนคนเสียชีวิตคือการฉีดวัคซีนและต้องเร่งฉีดให้เร็วที่สุดภายใน100 วันข้างหน้าไม่ใช่รอถึงปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าโดยปูพรมฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาให้คนไทยอีก 40-45 ล้านคนฉีดวันละ 500,000 คนโดยให้เข็มแรกทุกคนไปก่อนเมื่อมีวัคซีนเพิ่มก็ให้เข็ม 2 ในภายหลังข้อมูลจากฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัทแอสตราเซเนการะบุว่าวัคซีนแอสตรา1โดสมีประสิทธิภาพสูงในการลดการป่วยหนักถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลและเสียชีวิตโดยมีข้อมูลจากการใช้วัคซีนในประเทศแคนาดาพบว่าวัคซีน1โดสป้องกันการเสียชีวิตที่เกิดจากการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าได้ 87% และสายพันธุ์อัลฟา 90% ปัญหาสำคัญเรากำลังประสบขณะนี้คือการขาดแคลนวัคซีนอย่างหนักผมเคยเขียนลงใน Facebook เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมปีนี้เสนอให้รัฐบาลไทยเจรจาต่อรองกับบริษัทแอสตราเซเนกาให้ส่งมอบวัคซีนที่สั่งจองล่วงหน้าให้ประเทศไทยเร็วขึ้นแต่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะประเทศไทยสั่งจองวัคซีนล่วงหน้าน้อยและช้ากว่าประเทศอื่นผมเห็นด้วยกับศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประเสริฐเอื้อวรากุลคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลที่เสนอให้นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจตามพรบความมั่นคงด้านวัคซีนงดการส่งออกวัคซีนที่ผลิตที่สยามไบโอไซน์ให้ประเทศอื่นเป็นการชั่วคราวขณะนี้บริษัทสยามไบโอไซน์มีกำลังผลิตวัคซีนประมาณเดือนละ 10-15 ล้านโดสหากใช้อำนาจตามพรบงดการส่งออกทำให้ประเทศไทยมีวัคซีน 50-45 ล้านโดสในช่วง 3 เดือนข้างหน้า ถ้าทำเช่นนั้นได้เรามีโอกาสที่จะลดความสูญเสีย ลดจำนวนผู้ป่วยเข้านอนในโรงพยาบาล และลดจำนวนผู้เสียชีวิตได้มากกว่า80%แต่การฉีดวัคซีนไม่ได้ลดจำนวนผู้ติดเชื้อ การดำเนินการเช่นนี้จะมีผลกระทบต่อประเทศอื่นในภูมิภาค ในการที่จะได้รับวัคซีนจากบริษัทแอสตราเซเนกาลดลงชั่วคราว แต่เราจำเป็นต้องทำ ผมเชื่อว่าประเทศอื่นคงทำแบบเดียวกับเรา ถ้าเจอสถานการณ์โรคโควิด -19 ที่ย่ำแย่จากสายพันธุ์เดลต้าเหมือนเราในขณะนี้ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ